You make me feel so.
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube ธีรยุทธ์นะครับ วันนี้จะมาให้ดูชุดฝา RG ของ mio สำหรับใส่ลูก 57 ถึง 62 ก็จะมาให้ดูองค์ประกอบของฝาว่ามีอะไรบ้าง แล้วก็แนวทางในการทำหรือในการใส่เนี่ยต้องทำอะไรยังไงบ้าง ตัวฝาเนี่ยประกอบไปด้วยชิ้นงานก็คือตัวฝา วาล์วจะเป็น ID จะเป็น 22 ไอเสียจะเป็น 19 โครงสร้างฝาจะเป็นประมาณนี้ ตัวนี้จะมีเป็นโครงสร้างฝาตัวใหม่ณเวลานี้นะ แต่นอกเหนือจากนี้หรือว่าผ่านปีนี้ไปอาจจะปรับเปลี่ยน จะมีรูเซ็นเซอร์ไอเสียให้ แล้วก็รูหัวเทียนนี่ใช้เป็นเกลียวยาวแบบเวฟ ตัวฝาจะมอมแมมหน่อยเพราะว่าผมได้ทำการเซตนิดๆหน่อยๆไว้ละ ตัวโครงสร้างฝาเป็นประมาณนี้ ใส่mioตรงรุ่นได้เลยคอท่อใช้คอท่อเดิม อุปกรณ์ในฝานอกจากฝาแล้ว จะมีชุดสปริงวาล์วตัวเนี้ยผมก็ฟังจากท่านอื่นพูดมา แต่ว่าส่วนตัวคือยังไม่ได้ลองเองเนี่ยรับรอบได้ 12,000 2,500 รอบ เดี๋ยววัดขดลวดให้ดู โตอยู่ประมาณ 2.6 2.7 โตอยู่ประมาณนี้ขดลวด ตัวสปริงมีความยาวอยู่ที่ประมาณ 42 จะมีสปริงให้ทั้งหมด 4 ตัว แล้วก็ชุดน็อต จะมีน็อตยึดฝาแบบนี้ จะเป็นน็อตดำ แล้วก็มีแหวนรองเป็นแหวนทองเหลืองให้ สำหรับใส่ก็มีทั้งหมด 4 ชิ้น น็อตก็จะเป็นน็อตธรรมดาสำหรับใส่พวกฝาครอบวาล์วก็คืออุปกรณ์ในชุดเนี่ย ชุดน็อตมีมาให้เกือบครบเลย แกนกระเดื่อง จะเป็นแกนกระเดื่องตัน ไม่ต้องไปซื้อเพิ่มละ เพราะว่าอย่างของพวกเวฟชุดเก่าๆ ยังต้องใช้แกนกระเดื่องเวฟแท้เอามาใส่ อันนี้เป็นแกนกระเดื่องตันแล้ว แต่ถ้าสมมุติว่ายังไม่พอใจก็สามารถใช้ของเวฟได้ ความโตของแกนกระเดื่อง เผื่อบางคนต้องการอยากรู้ 10 มิล แล้วก็ชุดรีเทนเนอร์ เล็บวาล์วแล้วก็ตัวหมวกวาล์วหรือซีลก้านวาล์วเนี่ย มีมาให้ครบชุด ตัวรีเทนเนอร์เนี่ย มันจะเป็นรีเทนเนอร์เหล็กธรรมดา ใช้ตัวนี้ได้ถ้าไม่อยากเซตหรือถ้าต้องการเปลี่ยนเป็นรีเทนเนอร์ไทเทเนียม ก็แล้วแต่สะดวก แต่ถ้าอุปกรณ์ในฝาเนี่ยใช้ได้เลย มีฝา มีฝาวาล์ว พร้อมเจาะรูระบายไอมาให้แล้ว หาแค่ตัว fitting copper ที่เป็นตัวสายระบายเอามาใส่ อันนี้คือต้อง ถ้าเป็นชุดเก่าเนี่ย บางตัวมันจะเป็นฝาเรียบๆ ไม่มีครีบระบายความร้อนให้ แต่ตัวนี้ก็คือทำเป็นครีบระบายความร้อนให้ เป็นรูปตัว V แล้วก็เจาะรูระบายไอให้เรียบร้อยแล้ว หรือถ้าสมมุติว่าใช้ของแต่งก็ซื้อของเวฟใส่ได้เหมือนกัน หรือของตรงรุ่นก็มีขาย ชุดใหม่ก็จะมีฝาครอบ แคมมาให้ด้วย แต่ว่าไม่มีไส้ในนะ ไม่มีไส้ใน อันนี้ใช้ของ standard ของเดิมได้ หรือเอาอันนี้ไปใส่แล้วก็ ให้มีชุดไส้ในทั้งหมด จะดีกว่า มันจะมียางตรงนี้แล้วก็มีฝาปิด ถามว่าทำไมถึงบอกว่าใส่ครบดีกว่า สำหรับใส่ตัวระบายไอเนี่ย ผมเห็นบางคนเนี่ย ไอน้ำมันเครื่องออกเยอะเนี่ย มันเกิดจากที่เราใส่ตรงนี้ ใส่ฝาวาล์วตรงนี้ แล้ว น้ำมันเครื่องเนี่ย มันถูกดัน เป็นน้ำมันเครื่องมา ที่ฝาวาล์วด้านบนนี้ พอน้ำมันเครื่องมันออกมาเนี่ย มันถูกแรงดันลมเนี่ยที่เราระบายทิ้งเนี่ยออก มันก็เลยออกพร้อมน้ำมัน มันก็เลยทำให้มีน้ำมันออกไปด้วย จริงๆแล้วมันควรมีแค่ไอ ถามว่า ทำไมถึงบอกให้ใส่ชุดนี้ ถ้าเราอุดชุดนี้ แล้วเรามาใช้ชุดนี้แทน ไอเนี่ยมันจะถูก กักด้วยยาง standard มันจะออกเพียงแค่ไอ หรือมีน้ำมันออกน้อยมาก คือมันจะไม่ออกมาเป็นน้ำมันออกมาเป็นเส้น ถ้าสมมุติว่าใครใส่สายระบายไอที่เป็นสายใสเนี่ย จะเห็นเลยว่าใส่ที่ชุดฝาวาล์วเนี่ย จะมีน้ำมันวิ่งออกตลอด หรือก็มีแต่ก็น้อย แต่ถ้าใช้ตัวเนี้ย มันจะออกเป็นแค่ลม ถ้าเป็น standard นะจะออกแค่ลม แล้วก็จะไม่ค่อยมีน้ำมันออก วิธีการก็คือถ้าเราต้องการเจาะระบายไอเพิ่ม เราใช้อันนี้เป็นของ standard ได้ ที่เขาให้มาอันเนี้ยรูจะใหญ่กว่า น่าจะใหญ่กว่าของเดิมติดรถ เราก็เจาะ เราเจาะบริเวณนี้ นี่ ให้เจาะได้ในบริเวณนี้ ก็คือเจาะอยู่ในกลุ่มประมาณนี้ เจาะใส่หัว fitting เพิ่ม ให้มันออกไป เพื่อที่จะระบายไอแค่ไออย่างเดียวได้ ก็คือเจาะแค่บริเวณนี้ แต่ถ้า ใส่ไปแล้วแล้วตรงนี้ทำไง เราก็อุดไปแล้วก็ให้ระบายตรงนี้ นะครับ ผมบอกว่าตรงนี้ดีกว่า ตรงที่ว่ามันไม่ค่อยมีน้ำมันออก แต่ถ้าเพื่อความสวยงาม ยังไงก็ต้องใส่ตรงนี้ เพื่อความโชว์เพื่อความสวยงามนะ ส่วนกระเดื่องจะเป็นกระเดื่อง อลูมิเนียมอลลอย ถ้าใครกลัวมันหักมันแตกก็ไปใช้เป็นกระเดื่องเหล็กได้ก็ใช้เป็นของเวฟได้เหมือนกัน หรือติดต่อทาง RG ว่าใช้เป็นตัวไหนอะไรยังไง แต่กระเดื่องตัวนี้ผมก็มองแล้วว่ามัน ความแข็งแรงมันก็คงแข็งแรงประมาณนึง ถ้าสมมติว่าเราใช้สปริงวาล์วแข็งๆมากๆ แล้วก็ใช้รอบเครื่องสูงมากๆ อาจจะต้องเปลี่ยนไปใช้กระเดื่องเหล็ก นะครับ โครงสร้างฝา เขาจะมาเป็น port CNC ให้ ใครต้องการแต่งอะไรเพิ่มก็แต่งได้เลย อันนี้ผมจะวัด ไว้ให้เป็น ให้คนที่ตัดสินใจดูนะ สั่งกับเราก็ได้นะครับ รูจะกว้างอยู่ที่ประมาณ 31.5 มุมนี้อยู่ที่ 25.5 เป็นรูปวงรี วาล์วจะเป็นวาล์วสแตนเลส เกรดอย่างดี ล้างหน้าวาล์วมาแล้ว วาล์วทำการชุบแข็งมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ตัวในตัว port เนี่ย จะเป็นรู port CNC ทั้งหมด เป็นรู port CNC ทั้งหมด นี่นะครับ เป็นรู port CNC ทั้งหมด ส่วนไอเสียเนี่ยทำการขัดมันมา เรียบร้อยแล้ว ประมาณนี้ อันนี้ port ID ตัว น็อตยึดแป้นคอลีด ก็ใช้ของ mio เดิมได้เลย ก็คือมันจะรูเยื้องอย่างนี้อยู่แล้ว ใส่ตรงนี้ได้เลย แล้วก็ลองแผ่นไฟเบอร์ ก็ เปิดตาม ขนาดตรงนี้ได้เลย หรือใครต้องการขยาย ให้มันใหญ่กว่านี้ก็แล้วแต่ความสะดวก หรือคนสำหรับคนที่แปลงหัวฉีดต้องมีแผ่นแปลง มาอีกทีนึง หรือถ้าสมมุติว่า ไม่เสียดายฝานะ เชื่อมตรงนี้นะครับ เชื่อมสองข้าง เพื่อที่จะวางตัวคอลีดของหัวฉีดตรงนี้ แต่ว่าต้องทำเพิ่ม เพราะว่าตรงนี้เนื้อตรงนี้มันไม่พอ ก็ในอนาคตผมคิดว่าทาง RG เนี่ยน่าจะทำเป็นแบบสำหรับใส่แป้นหัวฉีดละ เพราะว่าmio ยุคนี้ก็แปลงหัวฉีดกันทั้งนั้น แล้วก็นี้เป็นตัว เช็ค สำหรับน้ำมันเครื่องตอนเวลาติดเครื่อง สิ่งที่เขาไม่แถมมาให้อีกอย่างหนึ่งก็คือตัวน็อต เสาเสื้อไอ้น็อตเสาข้อท่อ เรานี่เราต้องซื้อเองก็ใช้เป็นของเวฟปกติหรือของ mio Standard ก็แล้วแต่ อันนี้ก็จะมี รู ระบายความร้อนออกจากตรงนี้ด้วย มันจะไปชนกับตรงนี้ ถ้าตรงเนี้ยของใครทะลุหรือ ซีลกาวไม่ดีเนี่ยอาจจะมีน้ำมันซึมออกรูนี้ ก็ให้เช็คตรงนี้อีกทีหนึ่ง ก็ทากาวอะไรให้ดีก็ใช้ได้เลย มันถ้าสมมุติว่าไม่ดีมันก็จะออกทางรูนี้ จริงๆถ้าทาไม่ดีมันก็ปะเก็ตแลบแน่นอน หรือฝาถ้าเราฝาเราโก่งนะ อุปกรณ์ตรงนี้ก็ใช้ของ mio ได้เลย ใช้ standard ได้ ส่วนสิ่งที่ จะต้องมาทำการแก้ไข ก็คือ ตรงนี้ ตัวฝาเนี่ย ถ้าสมมุติเราซื้อมาแล้วเราไม่ทำอะไรเลยนะ ประกอบใส่ สามารถใช้ได้เลย แต่สิ่งที่ต้องทำก็คือตรงนี้ อันนี้คือผมทำไปแล้วนะ ตรงนี้มันจะเป็นเนื้อที่มันเป็นเนื้อนูนขึ้นมา ทั้ง ไอดี และไอเสีย สองข้าง เราเอา โอเล่เนี่ยหรือบอสเนี่ยแต่ง ให้มันหลบลง ให้มันหลบลงไปหน่อย แต่งให้มันหลบลม แล้วก็ ตัวรูหัวเทียนน่ะ อย่างฝาตัวนี้นะเขาเจาะมายังไม่ดี ก็อาจจะต้องเก็บคมบริเวณตรงนี้ ตรงเนี้ยมันมีความเป็นคมมากเห็นไหม ความคมมาก เนี่ยมันมีความคมมาก เก็บบริเวณตรงเขี้ยวหัวเทียนตรงนี้ให้ดี เพราะไม่งั้นรถจะชิงจุด ไม่งั้นรถจะชิงจุด ส่วน ถ้าของใครที่ ใส่ลูกอย่างเช่น 62 เราก็อาจจะต้องขยายบริเวณนี้เพิ่ม อาจจะต้องขยายบริเวณนี้เพิ่ม แต่ถามว่าอย่างนี้ใช้ได้ไหม ใช้ได้ แต่ว่าหัวลูกเราจะต้องหลบเข้าไปในเบ้าฝา แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็คือขึ้นอยู่กับน้ำมันที่ใช้ด้วยนะ อย่างเช่นใช้น้ำมัน 95 เนี่ย ฝาเราอาจจะไม่ต้องแต่งอะไรเพิ่ม เพราะว่าถ้าเราแต่งเพิ่มเดี๋ยว CC อัตราส่วนในห้องเผาไหม้เนี่ยมันจะเยอะเกินไป มันอาจจะทำให้รถเรา ไม่กระชับในช่วงหัวคันเร่งนะ หรืออาจจะเร่งไม่ดีตั้งแต่ต้นจนถึงท้ายเลย ถ้าผมแนะนำก็คือฝาหน้าฝาเนี่ยบางคนเขาก็จะจิก เป็นวงกลม อันนี้คือแล้วแต่ความถนัดของคนนะ มันได้ทั้งหมดแต่สำหรับผมผมไม่จิก เพราะว่าผมจะใช้เบ้าฝา standard แบบนี้ แล้วผมจะทำลูกสูบเข้าไปหาเบ้าฝา ก็คือ จะทำแบบว่า ฝาไม่ต้องวิ่งไปลงกลึงเยอะ เราแค่หลบตรงนี้ ส่วนหลังวาล์วเนี่ย เดี๋ยวผมจะวัด ทางไอเสียให้ดูก่อน หลังวาล์ว หลังวาล์วอยู่ประมาณ33อยู่ประมาณ33ของไอเสียนะ ส่วนข้าง ID ไอดีอยู่ประมาณ34 ดีเนี่ยอยู่ประมาณ34 ไอเสียอยู่ 33 ถ้าใช้ชุดเนี้ยสปริงวาล์วชุดเนี้ยไม่ต้องทำอะไรเลย ไม่ต้องทำอะไรเลยก็คือใส่ใช้ได้เลย หลังวาล์วไม่ต้องแก้ คือทางโรงงานเนี่ยเขาแก้มาให้เราเรียบร้อยแล้ว แต่ถ้าสำหรับคนที่ต้องการทำเพิ่ม หรือใช้สปริงวาล์วอีกประเภทหนึ่งก็ ตกแต่งได้ตามใจชอบ ส่วน cam เขามีมาให้ด้วย cam เขาก็จะเป็น cam ที่เป็นองศา ไม่ใช่องศา standard ไม่ใช่องศา standard ก็คือ มีการปรับแต่งมาให้บ้างแล้ว เขาเป็น cam ที่ เป็น guideline ให้เราก่อน ก็คือสามารถใส่และใช้ได้เลยเหมือนกัน แล้วก็มีลูกปืน cam ตัวนอกให้ แต่ตัวในไม่มี อันเนี้ยควรที่จะแถมให้ด้วยนะ ผมมองว่าสิ่งนี้เป็นสิ่งสำคัญ เพราะว่าให้ตัวนอกมาแล้วควรให้ตัวในด้วย ส่วนซื้อบางร้านก็เขาอาจจะให้ลูกเขาจะให้ลูกปืนมาด้วยสำหรับบางร้านนะเราก็คืออันเนี้ยร้านให้เอง แล้วก็เฟืองบิดแคมร้านเขาจะให้เองคือเป็นชุดเซตที่เขาจัดแล้วแต่ร้านเขาจัดนะ ก็ของประมาณนี้ส่วนลูกสูบก็ ทำแล้วแต่ว่าจะใช้น้ำมันอะไร แล้วแต่เลยก็คือ ใช้ลูกสูบ หัวนูนหัวแบน คราวนี้ก็คือขึ้นอยู่กับ น้ำชนิดน้ำมันที่เราใช้กับอัตราส่วนที่เราต้องการ ใส่เข้าไปนะครับ ก็ สินค้าฝา RG ก็คงประมาณนี้ ส่วน pot สำหรับผมผมไม่แก้อะไรสำหรับทาง pot ID นะ ผมมองว่าสำหรับ 59 เนี่ย มันน่าจะโอเคละ ส่วนไอเสียเนี่ย จะทำการขัดมัน เพื่อที่ให้มัน flow ไอเสียได้ดีกว่านี้นะครับ โอเคครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่อง YouTube ธีรยุทธ์ด้วยนะครับ โอเคครับ ขอบคุณครับ
I'm the party starter, party starter, party starter, party starter. I'm the party starter. Everybody, let's go.